เล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์กัน เล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์โอ้รูปหล่อรูปหล่อเล่นสงกรานต์ด้วยเล่นสงกรานต์ด้วย โด Livelihood life Livelihood life YouTube Livelihood life Livelihood ความเป็นอยู่ของชีวิต Livelihood life Livelihood ใช่ นี่ครับนี่คือบรรยากาศสงกรานต์ ปี67ของร้อยเอ็ด ประเทศร้อยเอ็ดสวัสดีครับ นี่คือประเทศร้อยเอ็ดสงกรานต์ ก็ เรามาร่วมสนุกกัน ปีหนึ่งหนเดียวคลายร้อน ปีนี้ร้อนมากแล้วก็ต้องมาร่วมคลายร้อนด้วยกันเชิญครับผมเชิญทุกท่านครับ นี่ความ สนุกสนาน นี่คือบรรยากาศค่ำคืนนะ น้องๆหนูก็ นะ รถก็ยาวไปจนโน่นเลยเห็นไหม นี่คือร้อยเอ็ด ความสวยงาม ในการเล่นสงกรานต์เต็มที่ สุดยอดเลย บรรยากาศนะ ริมบึง วันนี้ก็ โอ้ นะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆน้องๆก็เล่นกันหนาวแล้วเล่นกันหนาวสั่นแล้วตอนนี้สวัสดีครับ นี่ก็นะ รสชาติโดนน้ำเย็นด้วยอันนี้ โดนน้ำเย็น ข้างหลังก็ยาวไปอยู่นู่นเลย บรรยากาศ ไฟสว่าง เล่นสนุกสนานไม่งอมเลยไหมตรงนี้ ดีครับ สาดน้ำหลังรถ เล่นกันหลังรถนะ ปล่อย ดีครับอ๋อครับสวัสดีครับจ้าจ้าขอบคุณครับครับขอบคุณครับ นี่นะน้องเขา แล้วก็ นะน้องๆเขาโดนป้ายนะโดนป้ายนี่ลูกชิ้น เรามีความสดชื่นถึงจะร้อนก็เย็นฉ่ำค่ำคืน เย็นฉ่ำในยามค่ำคืน นะ บรรยากาศก็ นะ ริมบึง ริมบึงความสวยงามมากค่ำคืนนี้ ป้ายแป้งนะแลกแป้งกันแลกแป้งกัน กำลังละลายดินสอพอง แลกแป้งกันได้ไหมเข้าตาก็มี แป้งเข้าตาแป้งเข้าตาไม่การแลกแป้งนี่คือวัฒนธรรมไทย 1 ปีมี3 วัน ไม่ยอมนี่ไม่ยอมไปอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยว <laughs> เอาดิ มาอันนี้โดนเต็มๆอันนี้โดนเต็มๆเรียกว่าโดนเต็มๆอันนี้โดนเต็มหน้าอันนี้โดนเต็มหน้า สนุกมากเลยนะ วันทีปีหมดปีครั้งเดียวครับนะน้องๆเขามีความสุข แลกแป้งกัน ทำคืนนี้ แบกน้ำริมบึงของแท้ของแท้ของแท้ไปแล้วของแท้ของแท้ไปแล้ว ขึ้นรถแล้ว น้ำริมบึง <laughs> ของแท้ ไปแล้วขึ้นรถ ไปแล้ว ตอนนี้ก็เดินนะตอนนี้ก็เดินรอบเพื่อที่จะไปยังจุดศูนย์กลาง หอโหวตหอโหวต สวัสดีจ้า มาโดนสาดน้ำ ตอนนี้เขาเล่นกันสุดเหวี่ยง นะสุดเหวี่ยงเลย มองมันสุดเหวี่ยง นะ โดนน้ำมาเป็น มาเป็นระลอกเลยระลอก เป็นระลอก โดนน้ำฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีการสนุกสนาน อันนี้ก็เดินแลกแป้งต่อไป เรามุ่งหน้าสู่หอโหวตอย่างเดียวเลย หน้าหล่อๆทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> หน้าหล่อทั้งนั้นเลย วัยรุ่นแล้วก็ตามไป ครับ นะ ดูข้างหลัง เทียบเลย มาแล้ว เมามัน กั้นแล้วก็ทะลุกั้นมาฝั่งโน้น เล่นกันสนุกสนานนะครับ เฮ้ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นอย่างสนุกนะครับผมครับ ไปต่อได้ครับต่อได้ครับสวัสดีครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้ก็เล่นงอมแล้วนะครับ หมดน้ำแล้วนี่ก็เดิน ไป นี่แล้วก็ดูบรรยากาศ ริมบึงก็เปิดน้ำ บรรยากาศค่ำคืนนี้ สุดแค่ไหนสุดแค่ไหนสวัสดีครับสวัสดีครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด บรรยากาศด้วย
ประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับน้องโปรแกรมแล้วก็น้องโปรการ์ดนะคะ พบพี่ชายได้หลังเวทีในช่วงนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์ถึงน้องโปรแกรมแล้วก็โปรการ์ดนะคะ
อ่าฮะ
จะเจอพี่ชายได้ด้านหลังเวทีด้วยแล้วกันนะคะ
ผู้ปกครองมารอแล้วที่หลังเวทีนะครับผมนะจ๊ะนะ
ใช่แล้วนะคะ
ดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับผมนะดูด้วยนะฮะอย่าให้ท่าน
ดูแลกันนะคะดูแลกันนะคะทุกคน
นะฮะ โอเคครับจัดให้ฮะ
ช่วยกันตัวน้ำ
เพลงต่อไปพิเศษสำหรับคนที่ไม่เคยสมหวังในเรื่องของความรักเลย อกหักตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ก็ยังไม่มีใครเลยทุกคน โสดตั้งแต่ปีใหม่ก็แล้ววาเลนไทน์ก็แล้วสงกรานต์นี้ก็แล้วก็ยังโสดอยู่ มอบให้สำหรับคนโสดคนเศร้าคนเหงาคนไม่มีใครเอาคนไม่มีใครรักคนอกหักคนถูกทิ้งทุกคน รักเราช่วยกัน ดาวดวงนั้นจะมาเป็นดาวของเธอกับเขา รู้ไหมฉันเฝ้ามองดูด้วยความอิจฉา โอ้ ดวงดาวแห่งรักฉันสวยงามตาแต่ฉันจะภาวนา ให้มันตกขอ ให้ดาวตกตกจากฟ้า
ท่ามกลางสายฝน
ให้รักของเธอร้าวราน แต่นี่ไม่ใช่เรื่องเสีย ใจดังมาเต็มเต็มตาหล่อนนั่นนะอายุเอาไว้ระบบแค่สาวสองหน้าตาท่าทางประเทศแถมมีน้องมาได้แข่งเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้กัน ใจบอกได้แล้วก็ดูอาบนะถึงไฟมาไล่ละลายละงามละมาตาบอกลายเดแม่ห้างมหาเสน่ห์กันถือสาวสาวนักเรียนบอก
ในห้างจังเจ้าจังก็สาวสาวเรียนม
โอ้น้องอาคิดต่ออาต่อจังอาสาวแม่ห้างคนงามกำแพงเอ่ยเคยมีแฟนนะก็ตามมันธรรมดาละเกินแล้วกันนะเคยแปลว่าเคยบอกกับพ่อว่าเป็นสาขาข้างไล่ข้ามใจไว้กับพ่อฟังเด้อน้องไอ้มันเคยแม่นางคนไทย
สบายใจไม่ได้ใจจะรู้เลย ว้าวสุยสุยทั้งชอบก็ดูเลยเนาะเมื่อเย็นแล้วจะเป็นแม่ห่างก็ได้ห่างที่กระท้อต้องการจะคงมาขอทางที่น้องเลย
นิยมนิยมที่แสนนิยม
น้องอยากนอนและผู้สร้างสมแม่ห้างแม่สาวตาคงเป็นในน้ำทะเลแก้วตาถึงมีรักที่มาเป็นปัญหาได้เลย
มันบอกมาบอกมีปัญหายัง ดีดีเด้อ
ไม่สู้ไม่สู้ จะไม่สู้เลย
เดินนางเด้อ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 
ทำไมมันเต้น
ไม่ได้
สู้กับความร้อน ด้วยไอเย็นของน้ำและบรรยากาศสดๆเลย ความสุข
เจ้าจังไหนกาบอล
ร้อยเอ็ด
ในมาและคนละก็ตาม จะทำให้ตัวห่างใจก็ทอได้น้องเดียวของชีวิตทำให้หา สวัสดีพี่น้อง
อยากให้อยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างจะสร้างแต่ของเราเป็นในร้านและสลัดกระดาษถึงมีอะไรที่ผ่านมาถึงมีอะไรที่ผ่านมาถึงมีอะไรที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาเลย
ปัญหาบ่มีมีแต่ปัญหาเยอะเลย
เอาเลยโอ้สาวแม่ห้างนาที่ดาว ดีดีเดินสมฐานะนามีสิ่งที่ต้องการบอกเลยถึงจออ่ะถึงจออ่ะถึงจอจอจออ่ะถึงจออ่ะถึงจออ่ะถึงจอ จอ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  จอแบบ slow motion ไปเลยเว้ย เย้เย้ ยาวไป โอเค รับรองคืนนี้ต้องมีเมาวะชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง
ขึ้นแล้วก็ลงอ่ะขึ้นแล้วก็ลงอ่ะ
ออกกำลังกายดีครับก็ต้องมีออกละออก
แล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออกเว้ย ยาวไป
อยากสวยอยากใส่อยากเด่นแต่ก็เรียนไม่เก่ง
ไปยกมือขึ้น
อยากรวยอยากได้อยากหล่อแต่อยากขอเงินพ่อ
ยกมือขึ้นนะ
แค่ใจอยากได้แฟนจะเอาที่ใส่ฟันเล็ก
ยกมือขึ้น
ไปเป็นหลอดแต่ก็ไม่เป็น โอเคให้พี่สอนไม่แค่ไอ้เจ้าเจ้าน้องกัน talk again
Talk again.
Talk on talk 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 again แต่ยังไงแต่ยังไงที่จะมาไงถึงจองจองทุกคน
Baby tell me what to do with me คุยกับฉันแล้วเธอจะดีแบบนี้ อยากให้ฉันต้องรับมาคืนนี้และได้เธอได้
ไป one two three
ดอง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 
ชีวิต กับนะฮะ ทะเล
เลย เลย
โอเค รักสิบันไดอะลองเอาไว้หน่อยได้ไหม วันที่เรานั้นได้เอ่ยคำลำลามันคำสัญญา ลองได้เลย ความเป็นจริงนั้นทุกสิ่งเวียนหมุนไปข้างในใจเธอยังรู้ ก็เพราะเวลาไม่อาจจะคืนย้อนมาแค่ปล่อยให้โลกพัดพาที่ฉากสุดท้ายในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้า จะทำความฉันวางข้อความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันให้มองพื้นจันทร์อยู่ในความสัมพันธ์ที่สองกันชอบเธอ ยอมไหมเธอ Say goodbye ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ
ไม่น่าลงมาเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในบางคราวแสงมืดบดบังสายตาเป็นคำสัญญา ในราตรีนี้ฉันกลับมาเหมือนดังมาตามเธอ เธอ งดงาม ร้องบรรเลง วันเดือนปีจะคอยมองดู จากกระจับจะคอยเคียงคู่ จองลงมาเพื่อคอยเฝ้าดูให้รักคอยเป็นสัจจะ ที่ใจของเธออ่อนแรงล้า จะเจ้าทางฉันปล่อยทับเธอฝ่าฟังเธอ ก่อนหลับฝันให้มองพระจันทร์ดูด้วยความสัมพันธ์ที่ส่องกระทบเธอ กระโจนขึ้นมา โอเค ก่อนลาจากกันไปนะฮะขออนุญาตส่งท้ายด้วยเพลงนี้นะครับผมสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะจ๊ะขอความร่วมมือกับทุกท่าน ยกสองมือขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายสองมือสองมือสองมือสูงสูงทุกคนสองมือสองมือนับ1 ถึง 3 I say goodbye อีกรอบดังๆโอเคไหม สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสองมือด้านหลังว่าไงด้านหลังซ้ายขวาหน้าหลังทุกคน I say goodbye พร้อมกันเว้ย โอเคยาวไปจัดไป say one two three yeah say อีกรอบ Yeah say one and two say one two three ในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรง ฉันตัวตาฉันบอกทั้งความต่อความใจ ก่อนและฟังที่มองพระจันทร์และดูที่แสงที่สองของเธอ You say goodbye. ส่งท้ายด้วยเพลงนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราโรสนิโอนะฮะขอลาไเพลงนี้แล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอทุกท่านมีความสุขมากมาย แล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อ เมาไม่ขับ เข้าใจหรือเปล่า ขออนุญาตถ่ายรูปกับทุกคนด้วยได้ไหม โอเคไหม มา
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ
<laughs>